ภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังพันเต วีสุงวีสุงรักขณคายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วีสุงวีสุงรักขณคายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วีสุงวีสุงรักขณคายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ท่านทำไมกูวะ
อันเดียวกันดอกไม้
ท่านทำไมได้บ่
บ่คำหามาบ่ทันแล้วได้
ใจห้อนเนาะ
คำเร็วๆคำ
คันไง คารสินของ ขอกันทำไมเดี๋ยว มีโดนมาหากันเนาะ ขอกันทำไม
แดงเลยแม่
นะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณมะคณังมิทิตัง เอาว่าอามาคันเต
อามาคันเต
สาธุเนี่ย
สาธุ
อามาคันเต
อามาคันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะ
โชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัพปริวรานิ
ปฏิคัมหาตุ
ปฏิคัมหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
สุตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องสังฆทานกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทิญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ยกของมาเทียนเลยท่านยกเทียนเลยหารับเลยหารับ
เขาอยู่ไป อยู่ต่อกันไปเลย
อยู่ต่อเลย
เอาต่อกันเลยเอกมันก็บ่ได้ง่ายๆเอาต่อกันซื่อ
พ่อก็ได้ เชื่อกันเลยพ่อจะได้เยอะหารับหารับจับตัวนี้ หารับจะได้จับ
ยังเขาไม่ได้หลักมาไกลนะจับชนกันเลยชนกันเลย
ปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิงชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเต
ภวัน
วันตรายโยสุขีทีขายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสี
เรส
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก
ภล
วัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา
ทุกข
โลคพยาเวลา
โสกาสันตุจุ
จุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสา
ชยสิ
จิทานังลาภังโสทีภคยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจวันโนจะโภ คัง
วุฒิ
ทิสยาสวาสตวัสสะ
จะอายุ
ยุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวันตุ
สัพพมังคลังลาขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
สทา
โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลาขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลา
ขันตุสัพพเทวตา
สัพพ
สังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต สาธุ สำเร็จด้วยบุญเนาะหลวงปู่ จนแพ้น้ำตาออก
ครับแอดยิมกับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ หลังจากถวายพระสังฆทานครับสังฆทานเสร็จแล้วนะครับเนาะครับแอดยิมก็ได้ ย่างมาครับขอนแม่ตะเคียนนะครับเนาะเส้นไหว้ แอดยิมก็มาขออนุญาต เจ้าแม่แม่ตะเคียนครับไทยให้ลูกให้หลานผู้เพิ่นบ่เคยมาสักการะกราบไหว้ครับวัดป่านุ่นจำปาจักเทื่อแอดยิมก็มาไทยครับตัวเบิ้ง FC ท่านใดจะมีโชคมีหมานนะครับอันนี้อยู่วัดป่านุ่นจำปาด้วยครับเด้อครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรจากแม่ตะเคียนครับ ก็มีสองพระนางครับอยู่นี่ครับแม่ตะเคียนสองพระนางนะครับเนาะครับ FC ท่านใดครับที่ มีโชคมีหมานครับบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอหมานขอโชคขอพรนำแม่ตะเคียนนะครับเด้อครับว่าเพิ่นจะโปรดภัยดูแลเดี๋ยวแอดยิมจะไปซ่องตัวเลขเด็ดๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับตะกิดอธิษฐานขอได้ครับเด้อครับผู้คนมีโชคมีหมานกับเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นี่ก็หลายท่านครับผม ครับเป็นช่วงเช้าๆนะครับเนาะของวันที่6ครับ6ตุลาคมพศ2565ครับโอ้ยแมงภูจะเป็นหลายครับพี่น้อง ครับแอดยิมขออนุญาตเจ้าแม่ซองให้พี่ให้น้องให้ FC ทั่วประเทศทั่วโลกได้เบิ่งได้ชมครับขอโชคขอหมานนำแม่ตะเคียนครับลูกหลานได้มาเฮ็ดบุญแล้วครับเอากับข้าวกับน้ำหรือว่าของสะข้าวสารอาหารแห้งครับมาถวายวัดปู่หน้าโนนจำปาเนาะครับเนาะครับที่เพิ่นขาดแคลนครับก็ขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างครับมื้อนี้ครับโอ้ แมงภูก็หลายๆพี่น้องเป็นตาย้านครับผมอ่ะครับขอโชคขอหมานนำแม่ตะเคียนนะครับเด้อครับจะได้โชคได้หมานตัวใดสำหรับคลิปอ่ะมาอยู่หน้าจอพร้อมครับอันนี้แมงภูโอ้ยตายฮะครับพี่น้อง ครับแมงภูหลายๆนะครับเด้อสงสัยเพิ่นดีใจครับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่นสงสัยเพิ่นจะดีใจเนาะครับเนาะครับผม ครับตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรนะครับเด้อกับเจ้าแม่ตะเคียนครับมีสองพระนางอยู่นี่ครับ FC ท่านที่เพิ่นมีโชคมีหมานำขอนตะเคียนนี่ก็หลายเด้แตงโม ครับผม ครับบรรยากาศอยู่กลางทงไฮทงหน้านะครับเนาะอยู่วัดป่าโนนจำปาโอ้เขาก็งามครับพี่น้องครับ ครับแต่ก่อนครับแม่ครู่เพิ่นกะมาเฮ็ดมาสร้างครับศาลาหลังอยู่นี่ครับก็เป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะรออีกแป๊บนึงเนาะค่ะ
ครับที่ได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างมาครับ
แม่ครูกับสิพาไปจุดธูปเนาะค่ะ
ครับแม่ครู่จะว่าไปจุดธูปขอโชคขอพรจากปู่โสมด้วยล่ะแตงโม
ค่ะ
ครับฮะ
รอแม่ครูทำธุระเสร็จก่อนเนาะค่ะ
ครับก็ขอให้แม่ครู่เพิ่นทำธุระ
ถวาย
ของเพิ่นเสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวแม่ครู่เพิ่นก็จะไปจุดธูปครับขอโชคขอพรครับ ขอโชคขอหมานเพื่อ FC ทุกผู้ทุกคนครับหลังจากเสร็จนี้แล้วแอดยิมก็จะไปวัดป่าโนนจำปาโอวัด ดอนปูตาเนาะครับเนาะดอนปูตาเอารองเท้าไปถวาย
ค่ะอันนี้อยู่วัดป่านอนจำปาค่ะอยู่ข้างหน้าลูกหลานเนาะค่ะ
ครับเอารองเท้าไปถวายเนาะครับเนาะปูตาเฮาครับก็รอ
ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะเพราะว่าปู่ให้ค่าน้ำมันยิ้มค่ะ เพื่อเนาะค่ะให้ค่าน้ำมันยิ้มก็คือ6294นี่แหละค่ะ
ครับ ครับลงท้ายด้วย94บ่แตงโม
ก็เสียมา
ค่ะ 294ค่ะ
294อ๋อลงท้ายด้วย294เด้อครับเด้อ
6294 ค่ะยิ้มจำได้แล้วค่ะ
ครับแม่ครูเฮาก็ได้ย่างมาต้นตะขอนแม่ตะเคียนแล้วครับผม โอ้แมงภูหลายๆเด้อแม่ครูมื้อนี้ แมลงภู
หลายค่ะวิธี มาเป็นใช้ว่าเป็นฝูงก็ได้เนาะค่ะแต่จริงเนาะค่ะแต่สิไปแล้วค่ะสงสัย
ครับ
อืม
ค่ะเพิ่นรับรู้เนาะค่ะ
หลายครับเนี่ยตัวอ้วนๆใหญ่ๆครับแมงภู
โอ้ยขออนุญาตบาทคำเด้อลูกหลานมาทำบุญ มื้อนี้มาขอพร จากสถานที่นั่น มาขอสู่ขอลาภเพื่อ FC
ครับร่มไวๆมาแล้วครับพี่น้อง
ยีลมๆมาแล้วได้บาทนี่ว่าหัน
ครับสีร่มๆมาแล้วมื้อนึงฮ้อนๆครับเย็นแล้วครับ
เย็นแล้วเย็นแล้วบาท
ออก79กับ018
อะไร
ห้างเซ็ง
ห้างเซ็งค่ะ
18ออกที่ปูบอกเมื่อกี้
โอ้ห่างเสีย
018ปูสามตัวเลย
3 ตัว
ป้า
แล้วบอกเมื่อกี้นี่ตอนออกมา
ด
กับ97
ได้เหมือน
ได้ไหม
ป้าด
สามตัวซื้อบ่แม่
โอ้นี่ตัวปูให้โชคแล้วตัว
เอ อมาอีกแล้ว
มาปูยาเพิ่นก็ให้โชคแล้ว เดี๋ยวจุดธูปคารวะเด้อแม่ตะเคียนลูกหลานมา นี่ล่ะมาเอาสังฆทานมาถวายทางวัด ป่าโนนจำปา นี่แหละมาจุดผีมาทำผีก็ ฟันมา น้ำสาม
มันก็เลยตลก
สองสามขวดก็ได้
ไปไม่ไปไหนไป เออ เออนั่งลงนั่นละ
อย่าฝ่าลุ่มอย่าฝ่าลุ่มรับรู้แล้วเพิ่นว่า
เป็นมือกลองต้องเจาะเด็ด
รับรู้แล้วย่าแม่เพิ่นรับรู้แล้ววันนี้ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้อแม่ย่าแม่เด้อลูกหลานก็สิไปกราบทั้งหม้องนั่นล่ะ จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วเฮาจั่งไป
มาสาม
ปู่โสมย่าสอนเนาะ
มาสอง
ๆครับผม
เอานางน้อย
มาตอนลุ้นเลขธูปนะครับ จะได้ตัวใดพี่น้อง FC ครับ
ครับแม่ครูก็มา
ธูปเอาสิเฮาไปจุดทำคุณก็ได้
จ้าไปจุดพุ่นเอา
จุดนำย่าก็ได้เนาะปู่โสมย่าสอนก็ได้
จ้า
สาธุสาธุ
มาถามเฮ็ดได้ก็บ่ได้ อันนี้ <laughs> เตรียมไว้
ดีใจ
ว่ามันเสียงเอียกหัว
มาแล้วจะวางสิ
ครับก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดป่าโนนจำปาเนาะครับเนาะแม่ครูก็มาจุดธูปจุดเทียนครับคารวะเจ้าแม่ตะเคียนครับ
เสียงเอียกหัวเราะ รับรู้แล้วบ่เป็นหยังดอกมันล่มมันล่มเนาะบัดนี้ล่มเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องค่ะอนุญาตบาทค่ำมื้อนี้
ล่มวือๆมาแล้วพี่น้อง
เอิ้นลูกหลานมากราบคารวะมาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานจากสถานที่นำให้ FC ได้ร่วมบุญไปนำกัน ให้ทางวัดทางวาเพิ่น ได้พาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อเอาเบิ่งนำอันแม่ตะเคียนนำเดี๋ยวแม่ครูสิไปจุดธูปอยู่ นำปู่ย่าเนาะ ค่ะ ให้ลูกหลานได้เบิ่งอันนี้คารวะเพิ่นก่อนไปเฮาย้ายไปพุ่นบัด
ครับ
ลมแรงเลย
ครับแม่ครูจะพาไปหาปู่สมย่าสอนไปจุดธูปคารวะปู่สมย่าสอนแล้วก็ปู่ศรี
ค่ะ
ปูให้หนู18 ซะเด้
สุโธนะครับเด้อ อยู่ด้านข้างในครับก็ติดตาม
นั่งใจว่าให้
เพิ่นก็ยังบอก 18
ไปพร้อมๆกับทางช่องครับ
ใช่ถึง
บอก18 97
โอ้ยเห็นเลย07ออก0 08ไปแล้วเป็นเนาะ
ไปเฮาย่างไปพุ่นบัด
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับแอดมินประกาศขอสวัสดีครับ
อ้าวคือยานคิวเสีย